ค่ะวันนี้พี่เนตรจะมาสัมภาษณ์น้องที่อ่าเคยรักษาให้พี่เนตรรักษาสิวเนาะแต่ก่อนเป็นยังไงนะแล้วก็วันนี้น้องก็มาทำมาสักคิ้ว มาต่อขนตามาทำผลัดเซลล์เนาะที่ขอบคุณที่ไว้วางใจพี่เนตรเล่าขออนุญาตเล่าเล่าเรื่องที่ว่าหนูเป็นสิวอักเสบเยอะๆอะลูก เป็นยังไง
เป็น เป็นเยอะมากแบบ คือมันเจ็บไปหมดอะค่ะเจ็บแล้วทีนี้ก็มาเจอพี่เนตรนี่แหละแล้วพี่เนตรก็กดมากดสองครั้งก็โอเคเลย
กดสองครั้งแล้วหนูใช้ผลิตภัณฑ์
เชอค่ะ
มาตลอดเลยใช่ไหมลูก
มาตลอดเลยค่ะไม่ไม่เคยใช้ไม่เคยเปลี่ยนตัวอื่นเลย
เดี๋ยวถ้าถ้าเด็กๆได้เห็นรีวิวรีวิวน้องเคยมีพี่เนตรปล่อยไปนะเดี๋ยวพี่เนตรจะเปิดในใต้คอมเมนต์ให้ดูนะว่า ก่อนที่น้องมาหาพี่เนตรเป็นยังไงนะเดี๋ยวพี่เนตรขออนุญาตเปิดข้างๆให้ดูเนาะที่โทษนะลูกนะ ช่วงสิวอักเสบ นี่ตอนนี้ไม่มีแล้วโทษนะลูกนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีสิวอักเสบแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
ไม่ไม่มีแม้กระทั่งสะดุดเลยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยก็คือน้องเขาขอบคุณมากที่น้องอ่ะมาเจอมาเจอพี่เนตรน้องนี้ก็หายดีแล้วตอนเนี้ยเรามาทำสวยต่อวันนี้มาสักคิ้วอ่ะสักคิ้วเจ็บไหม
อืมจะบอกว่ายังไงล่ะ นิดนึง
นิดนึง
เหมือนมดกัดอะ
อ่ะสักคิ้วกับกดสิวไหนเจ็บกัน
เท่าเท่ากัน
เท่าๆกันแสดงว่าไม่ค่อยเจ็บมากใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะ
จ้าแล้วก็วันนี้มาผลัดเซลล์เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอัปเดตดูพี่ดูน้องคนนี้ว่า หลังจากที่อ่าผลัดเซลล์ไปแล้วผิวกระจ่างใสแค่ไหนเพราะว่าน้องเขาเคยกดสิวกับพี่เนตรแต่เด็กบางคนอ่ะอ่าอยากต้องการที่แบบว่า รอยให้ให้ลดลงไวมาผลัดเซลล์ลูกแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ร้านก็คือพี่เนตรจะแนะนำเวชสำอางเชอสกินแคร์ซึ่งพี่เนตรตัวแทนเนาะ ก็จะแนะนำให้น้องๆไปดูแลผิวแต่เนี้ยผิวก็จะใส ส่งให้น้องไปถึงผิวใส ผิวใสไม่เกินไม่เกินไม่เกินจริงนะลูกมาหาพี่เนตรปรึกษากันนะคะ ขอบคุณนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่เนตรด้วยนะคะขอบคุณค่ะ